สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายเต็มจะพามาทำต้มส้มแฟงใส่ปลานิลทอด พอดีหลังบ้านยายมีแฟงเยอะ พ่อยายก็อยากจะกินด้วย ยายเขาพูดถึงสมัยเขาเด็กๆ แม่มุกก็ทำต้มส้มแฟงให้กิน ไอเราก็เป็นลูกนะ เราก็ทำไม่เป็น กินก็ยังไม่เคยกิน และสมัยนู้นแม่มุกนะ เรายังไม่รู้อยู่ที่ไหนเลย พ่อเขาก็เล่าว่าอยากจะกินนะ ต้มส้มแฟงใส่พริกไทยใส่น้ำตาลไอเราก็ไม่เคยกิน เราก็ถามพ่อ ไอ้นั่นมันขนมหรือมันกับข้าว พ่อบอกเฮ้ยกับข้าวสิ เอาฉันไม่เคยกินนะพ่อ แล้วจะทำยังไงล่ะ มันก็ใส่พริกไทยนะ ใส่กระเทียมพริกไทยนะ ต้มส้มแฟงนะ สมัยแม่มุกทำให้กินนะ อร่อยมากๆเลย เขาคงจะนึกอยากจะกินนะ ฝีมือแม่เขาอะนะ แต่ทีนี้ว่าแม่เราก็ทำกินไม่ได้แล้ว เพราะแม่เรานอนติดเตียง ก็ทำให้พ่อกินไม่ได้แล้ว ทีนี้ว่าเขาก็คงจะคิดถึงแม่นะ อยากจะกินฝีมือรสมือแม่นะ ก็เลยบอกให้เราทำ เขาถามว่ามีแฟงหรือเปล่า เราบอกโอ้ยหลังบ้านมีเป็น10ลูกเลยพ่อปลูกเอาไว้แฟงขึ้นเยอะแยะเลย ไอเราก็ไม่เคยทำนะ กินก็ไม่เคยกินต้มส้มแฟง เคยกินแต่ต้มจืดหรือไม่ก็แกงนะ ในเมื่อพ่ออยากกินนะ พ่อฉันต้องได้กินต้มส้มแฟงนะ ยายก็ไปเลย ปลาก็ไม่มี ยายก็อยากจะใส่ปลาด้วยนะ มีแต่แฟงอย่างเดียวก็ต้มก็กระไรอยู่นะ เดี๋ยวก็จะไม่ครบประโยชน์นะ ยายก็ว่าทำยังไงดีวะ ก็เลยฝากลูกชายให้ไปนัดที ไปซื้อปลานิลนะ แล้วมันเครื่องผสมอย่างอื่นมันใส่อะไรมั่งยายก็ไม่รู้นะ ก็เลยเข้าไปดูในพี่อยู่ ก็เลยรู้ว่าเครื่องปรุงเขาใส่อะไรมั่งนะ ยายก็เลยใส่ซื้อของมา ก็เลยให้ลูกชายไปตลาดไปซื้อของ ยายก็ไปเลย กลับบ้านมาเลย พ่อฉันต้องได้กินต้มส้มแฟง เดินไปเลย ไปเด็ดแฟงหลังบ้าน ก็ได้มาลูกหนึ่งพอเหมาะ ก่อนอื่นเราจะเด็ดแฟงนะเพื่อนๆ ยายขอบอกอย่าง ตัดใบเข้ามาแล้วก็ลูดขนเขาออกให้หมดนะ ไม่งั้นนะขนเขาทิ่มมือเจ็บมากเลย ขนเขาจะเยอะ เอาใบนั่นแหละลูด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 แล้วก็ตัดมา เสร็จแล้วยายก็จะมาปอกเปลือก ไอเราก็ไม่เคยกินนะ ก็เลยว่าพ่ออยากจะกิน เราก็เลยทำให้นะ ความภูมิใจครั้งแรกในชีวิตนะ ต้มส้มแฟง เดี๋ยวยายก็มาปอกเปลือกแฟงก่อนนะเพื่อนๆ เขาก็อยากจะกินนะ ตอนสมัยแม่เขาอยู่แม่เขาก็ทำให้กินนะ แม่มุกนะ แต่ทีนี้ว่าไอเราก็ไม่รู้จักแม่มุกของเขาหน้าตาเป็นแบบไหนมา สงสัยจะถ้าของเราก็คงจะต้องเรียกว่าอะไรนะ ยาทวดหรือเปล่านะ สมัยนั้นนะเขาก็เล่าให้ฟังย่าทวดนะเขานุ่งโจงกระเบนขี่ม้า ใส่ผ้าแบบ ย่าโมออกศึกนะเพื่อนๆสมัยนั้นนะโอ้โหเรายังไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ประช้าไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> เขาก็เล่าไปนะถึงประวัติสมัยก่อนนะสมัยแม่เขานะ ย้อนยุคไปเลยทีนี้ ทีนี้ก็หันกลับมาไอ้นี่ก่อน มาทำกับข้าวก่อน เดี๋ยวยายขอหั่นแฟงก่อนเนอะอันนี้ก็จะเสียเวลาหน่อยหนึ่งจะนานหน่อยหนึ่ง เครื่องปรุงของเขาก็จะมีอะไรนะ กระเทียม หัวหอมพริกไทยรากผักชีกะปิใส่ขิงใส่ต้นหอมผักชี ประมาณเนี้ยนะส้มมะขาม แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะ เขาบอกใส่น้ำตาลโตนดนะมันอร่อยนะมันจะแดงเลยบอกพ่อน้ำตาลโตนดเราไม่มีนะมีแต่น้ำตาลปี๊บได้ไหมมันก็เหมือนกันนั่นละมั้งมันไม่มีก็ใช้ได้แหละมันก็หวานเหมือนกันนะเพื่อนๆเครื่องปรุงของเขานะทีเนี้ยเขาบอกว่าต้มส้มแฟงไอ้เราจะใส่แฟงอย่างเดียวมันก็ไม่อร่อยนะก็อยากกินปลานะเข้าไปดูในพี่อยู่เขาก็ไม่มีนะต้มส้มแฟงมีแต่ต้มส้มปลาเอ้าแล้วเราจะทำยังไงล่ะทีเนี้ยต้มส้มปลาไปดูคลิปนู้นก็ต้มส้มปลาต้มส้มปลาเขาไม่มีแฟงนี่ว่า เราก็ต้มส้มแฟงนั่นแหละนะเราใส่ปลาเพิ่มเอาปลายายก็เอาไปทอดก่อนนะเพื่อนๆยายจะไม่ใส่ปลาสด ปลาสดมันเหมือนจะเหม็นคาวแล้วมันก็จะเละง่ายไงก็ไม่อยากจะกินแบบนั้นก็เลยเอามาทอดก่อนซื้อปลานิลมาตัวนึง70 บาท ยายก็เอามาทอดก่อน ที่จะมาต้มส้มนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันตอนนี้ก็ดูยายปอกแฟงไปก่อน โอ้ยมีดยายก็ไม่คมบ้านยายนะไม่มีอะไรคมเลยสักอย่าง มีดปอกเปลือกก็ไม่คมมีดหั่นแฟงก็ไม่คม ไม่คมเลยสักอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดเวลาพลาดนะเข้านิ้วนั่นเลือดออกทันทีเลยนะเพื่อนๆ ต้องระวังให้ดีนะทำกับข้าวนะยายจะโดนมีดบาดประจำเลย ก็ระวังแล้วนะแต่ก็ยังโดน กับข้าวนะก็ทำมานานแล้วนะแต่ก็โดนทุกแทบจะนั่นแหละบ่อยมากเลยโดนมีดบาดเนี่ย มีดก็ไม่คมนะแต่เวลาหั่นเข้านิ้วเข้ามือเนี่ยโอ้โห คมดีจริงๆเลย หั่นผักหั่นหมูเนี่ยไม่ค่อยอยากจะคมเลยลื่นปรี๊ดลื่นปรี๊ดเลย อันนี้อย่าเพิ่งเบื่อเสียงยายกันเด้อดู ปอกแฟงกันไปก่อนนะเพื่อนๆอันนี้ก็จะทำให้สวยนะก็ใช้มีดตัดวุ้นนะมาตัดหน่อยอันนี้ก็ไม่คมนะเพื่อนๆโอ้โหรุ่นเก่าแล้วเจ็บมือจะซื้อใหม่ก็ยังไม่มีเวลาซื้อเลยเพราะว่าต้องออกไปซื้อก็ไกลอยู่ตลาดนะ ก็ใช้แบบนี้มันไปก่อนนะเพื่อนๆไม่เป็นไร เดี๋ยวขอหั่นแฟงให้เสร็จก่อนนะเพื่อนๆ ได้ประมาณนี้ลูกหนึ่ง อันนี้ยายก็มาเตรียมตัวทำกันนะเพื่อนๆยายก็ได้ปลานิลมาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วยายก็ลงมือทอดกันเลย ทอดนี่ต้องใจเย็นๆนะเพื่อนๆปลาเดี๋ยวเขาจะเละ ยายอุตส่าห์ว่าใจเย็นนะแต่ก็ยังเย็นไม่พอก็ยังจะ เละอีกสักหน่อยหนึ่งไม่ได้นะ จะทำแบบเป๊ะๆเลยมันก็ไม่ใช่นะเพื่อนๆมันก็ปกตินะก็มีดีมั่งเละมั่งก็แล้วแต่นะอย่าว่ากันทำแบบบ้านๆนะเพื่อนๆ เหลืองน่ากินเลยเพื่อนๆ เราก็เอาเหลืองพอประมาณนะเพื่อนๆไม่ต้องเหลืองซะจนแข็งมากเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย เครื่องปรุงของยายก็จะมีประมาณนี้นะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ลงมือเจียวใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงแล้วเราก็เอาเครื่องที่ว่าเราโขลกไว้แล้วน่ะมาเจียว ให้เหลืองหอมกันเลยนะเพื่อนๆ ขออภัยในเสียงรบกวนข้างๆนะเพื่อนๆเพราะว่าบ้านยายจะอยู่กันในหมู่บ้านใหญ่บ้านหลังคาจะติดกันเลยทีนี้มันก็จะมีเสียงเด็กๆมั่งอะไรมั่งรบกวนอย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อ อันนี้เจียวให้เหลืองหอมเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำลงไป น้ำเปล่านะเพื่อนๆ ใส่ลงไปให้ได้ครึ่งหม้อนะ พอเสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อแฟงไม่ต้องรอให้มันเดือดหรอกเพื่อนๆเนื้อแฟงนี่เราใส่ต้มไปเลยพร้อมกับน้ำซุปเนี่ย พอแฟงสุก เราก็ค่อย ใส่เนื้อปลาทีหลังเสร็จแล้วเราก็เติมเครื่องปรุงเลยใส่ชูรสใส่รสดี ใส่ส้มมะขามอันนี้ยายลืมใส่ น้ำตาลปี๊บยายก็ชิมว่าทำไมมันไม่หวานไม่หวานมันไม่หวานสักทีมันขาดอะไรเนาะ นึกขึ้นได้ลืมใส่น้ำตาลปี๊บลงไป อันนี้ส้มมะขาม ลืมดูสิปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อมัวแต่พูดมาก ลืมใส่น้ำตาลเลย อันนี้เราไม่ต้องรอให้เขาเดือดเราก็ปรุงไปเลยปรุงพร้อมไปเลย มีขิงนะเราก็ใส่ขิงลงไปให้หอมพอแฟงสุกแล้วปรุงรสได้ที่แบบที่เราชอบแล้วนะเพื่อนๆเพราะว่าแกง ต้มส้มอันนี้มันจะออกหวานเปรี้ยวนะ อารมณ์กินคล้ายๆกับแกงส้มมะรุมนะเพื่อนๆพอแฟงเราสุกแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยเนื้อปลาที่เราทอดเสร็จไปแล้วนะใส่ลงไปเลย ทิ้งเขาให้เดือดสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วเราก็ใส่ต้นหอมผักชีปิดท้ายเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ต้มส้มแฟงของยายใส่เนื้อปลานิลทอด ไม่เคยทำเลยเนี่ย ทำอันนี้ครั้งแรกเลยเนี่ย เพราะว่าพ่ออยากกินไง ก็เราจะมี อะไรนะ พ่อฉันต้องได้กินต้มแฟงไง พ่อฉันต้องได้กินต้มแฟงนะ <laughs> ครั้งแรกเลยที่เพิ่งจะทำ น่ากินไหมเพื่อนๆ เดือดสักรอบหนึ่งเราก็ปิดไฟ เราไม่ต้องต้มเขานานนะเพื่อนๆ เดี๋ยวปลาเขาจะเละ ชิมแล้วรสชาติก็โอเคนะใช้ได้นะ เพื่อนๆลองทำดูกันเด้อ ต้มส้มแฟงใส่ปลานิลทอดของยาย อากาศหนาวๆอย่างนี้นะ ได้กินแบบเนี้ยนะ อร่อย คล่องคอเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยเด้อ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปต่อๆไป หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ